วันพุธที่แล้วพี่เขามาเอาไปแล้วนะคะ 15 ตันปุ๋ยอินทรีย์โชบุ
บอกแล้วเดี๋
วันนี้มาอีกแล้ว 15 ตัน
ยวก็
แล้วรอบนี้ก็ลงลานปาล์ม
ใช่
ลานปาล์มที่เดิมเขาสั่ง 30 ตันเหรอคะพี่
ใช่ใช่
เห็นว่าลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าใหม่ไม่เคยซื้อเลย แต่มาซื้อกับตัวแทนคุณสมศักดิ์ร้านเด็กวัดฟาร์มเนาะที่เป็นตัวแทนปุ๋ยอินทรีย์โชบุ มาซื้อ 15 ตัน ก็คือ 15 ตันวันพุธ 15 ตันวันศุกร์แล้วก็อีกรอบหนึ่ง15 ตัน น่าจะวันจันทร์ไปชุมพรนะคะโหสุดยอดเลย ทั้งหมด 45 ตัน เอาไปลงสวนปาล์ม
ใช่
อ๋อสวนปาล์มเดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ หลายคนสงสัยทำไมถึงต้องซื้อปุ๋ยอินทรีย์โชบุ 45 ตัน ก็คือจากที่เราถามลูกค้ามานะคะ ก็คือเขาอ่ะเป็นสวนปาล์มแล้วก็อยากจะหาปุ๋ยอินทรีย์ดีๆ สักตัวหนึ่งที่สามารถใช้ทดแทนเคมีได้ เพราะว่าดินในสวนเขาเนี่ยเริ่มเสื่อมแล้ว เราก็จะได้มีการแนะนำเนาะว่าปุ๋ยอินทรีย์โชบุตอนนี้สามารถใช้ทดแทนเคมีได้เลยนะ แล้วก็เป็นสูตรเข้มข้นเห็นผลดีทำจากมูลไก่ไข่ แล้วก็เป็นอัดเม็ดใช้สะดวกของเราเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูดินนะคะ ใครที่ดินเสียดินเสื่อมจากการใช้เคมีมานานๆนะคะ ก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของเราปุ๋ยอินทรีย์โชบุนะคะ จะเข้าไปช่วยปลดปล่อยธาตุอาหารในดิน มีจุลินทรีย์ธาตุอาหารหลักรองเสริมครบ NPK จะอยู่ที่ประมาณ 464 ก็คือสูงกว่าอินทรีย์ทั่วไปแน่นอนของเรานะคะ มีการจดทะเบียนขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตร เรียบร้อยแล้วถูกต้องไม่มีปุ๋ยปลอมแน่นอน แล้วสิ่งที่เราแตกต่างจากปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปก็คือของเราใช้มูลไก่ไข่นะคะ เข้มข้นมากเป็นมูลไก่ของฟาร์มเราเองค่ะ มูลไก่ไข่เนี่ยข้อดีก็คือเขาจะมีธาตุอาหารจุลินทรีย์วิตามินเยอะเพราะเราต้องบำรุงไก่ให้ออกไข่ให้เราดังนั้นเนี่ยมูลไก่ไข่จะดีมากในการเอามาทำปุ๋ยอินทรีย์นะคะแล้วก็ด้วยการหมักอย่างพิถีพิถันใช้เครื่องหมักระบบปิดนะคะ ที่เรานำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นมาเลย ตัวเนี้ยนะคะ หลายคนสงสัยว่ามันดีกว่าการหมักปกติยังไงปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปนะคะ อาจจะหมักด้วยระบบเขาเรียกระบบเปิดเนาะระบบเปิดเนี่ยก็คือการเอาซากพืชซากสัตว์ที่เขาจะใช้ทำปุ๋ยนะคะ มาวางกองไว้กับพื้นแล้วก็อาจจะเติมจุลินทรีย์แล้วก็มีการกลับกองพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันอาจจะทำให้ไม่ทั่วถึง หรือไม่เท่ากันทั้งกอง เพราะว่าในการกลับกองไปกลับกองมาเนี่ยอาจจะทำให้เชื้อโรคเชื้อราไม่ตาย แล้วก็จุลินทรีย์ที่นำไปบ่มเนี่ยไม่สามารถเข้ากันได้ทุกส่วนแต่การหมักในระบบปิดของเรานะคะ ก็จะมีการเติมมูลไก่ไข่เข้าไปในถังหมักค่ะ จากนั้นเครื่องเนี่ยค่ะ ก็จะกวนกวนกวนมูลไก่ที่เราใส่ไปกวนกวนกวนแล้วก็เติมน้ำ EM เข้าไปทำให้มูลไก่ไข่นะคะ โดนน้ำ EM เข้าถึงกันทั้งกองนะคะ แล้วก็มีการอบใช้ความร้อนฆ่าเชื้อโรคฆ่าเชื้อราค่ะ ดังนั้นมูลไก่ไข่ที่ออกจากถังหมักของเรานะคะ การันตีได้เลยค่ะว่ามีการอบเข้ากันทุกเม็ดทุกกระสอบมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์โชบุของเราค่ะ ใครที่ยังไม่เคยใช้นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ เยอะเลย ถ้าเกิดอยากลองเปิดใจใช้เหมือนคุณพี่คนนี้นะคะ ที่เปิดใจครั้งแรกนะคะ ซื้อถึง 30 ตัน ก็ติดต่อเข้ามาค่ะ ว่าเราดียังไงทำไมเขาถึงเปิดใจลองถึง 30 ตันอ่ะทักเข้ามาได้เลยแอดมินรอตอบอยู่นะคะ